เทคโนโลยีการพิมพ์แบบ 3 มิติหรือ 3D Printing ถือว่ากลายเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาปฏิวัติโลกในชีวิตประจำวันของเราไปแล้วนะครับ ด้วยความสะดวกในการสร้างสรรค์ชิ้นงานต่างๆนะครับสำหรับนักออกแบบก็เพียงแค่ออกแบบปุ๊บ แล้วก็สั่งพิมพ์ก็จะออกมาเป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ในระยะเวลาในการผลิตอันรวดเร็วอีกต่างหากด้วย ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งเมืองไอโฮเวนนะครับประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ได้มีการคิดค้น Advance เข้าไปอีกสำหรับเทคโนโลยีใหม่ที่มีชื่อว่าเทคโนโลยีการพิมพ์ 4 มิติหรือ 4D Printing ด้วยหมึกอัจฉริยะที่เขาเรียกกันว่า Smart Ink นั่นเองก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่ถูกพัฒนาขึ้นมาให้ปรับเปลี่ยนรูปร่างได้เมื่อได้รับสิ่งกระตุ้นจากภายนอกนั่นเอง อย่างไรก็ตามในเรื่องของการพิมพ์ 4 มิติในช่วงแรกนั้นก็จะใช้วัสดุหมึกพิมพ์ที่เป็นสารจำพวกโพลิเมอร์นะครับที่สามารถที่จะจดจำรูปร่างได้หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า Shape Memory Polymers นั่นเองนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกกันว่า Hydrogel นะครับซึ่งในกรณีของโพลิเมอร์จดจำรูปร่างนั้นจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบอื่นได้เลยในขณะที่ Hydrogel นั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่ออยู่ในน้ำเท่านั้นนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งเมืองไอโฮเวนนะครับก็เลยเปลี่ยนไปใช้วัสดุนะครับจำพวกคริสตัลเหลวนะครับหรือที่เรียกกันว่าหมึกอัจฉริยะแทนนะครับซึ่งข้อดีของหมึกอัจฉริยะนี้ก็คือผู้ใช้สามารถปรับแต่งโครงสร้างเองได้ในระดับโมเลกุลเลยและอีกทั้งยังตอบสนองกับสิ่งแวดล้อมได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นความร้อนความชื้นแสงสว่างก็ถือว่าเป็นวัสดุที่เคยนำเข้ามาใช้ในเทคโนโลยีการพิมพ์4มิติก่อนหน้านี้อีกต่างหากด้วย การนำชิ้นงานจากเครื่องพิมพ์4มิติที่ใช้หมึกอัจฉริยะนี้นะครับถือว่าเป็นวัสดุตั้งต้นอย่างหนึ่งที่มีความเป็นไปได้มากๆเลยทีเดียวก็คือการสร้างอวัยวะเทียมในการแพทย์นั่นเองและยกตัวอย่างนะครับคุณสามารถที่จะพิมพ์ม่านตาเทียมขึ้นมานะครับจากหมึกอัจฉริยะนี้โดยม่านตาเทียมนี้สามารถที่จะหดแล้วก็ขยายได้ตามความเข้มข้นของแสงที่ตกกระทบนั่นเองอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญของหมึกอัจฉริยะแล้วก็คาดว่าเราจะได้เห็นการนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันกันอีกมากมายแล้วก็ได้อีกหลากหลายเทคโนโลยีออกมาในหลายผลิตภัณฑ์มากๆเลยทีเดียวในอนาคตครับ